ถ้ามี
ตามมาพี่ตามมาอุ้ยพี่เฉินพี่ตามมาเนี่ยพี่เฉินยังไง
ไอ้หลุยมึงมีกอดดำไหม
ให้
คืนห้าหมื่นครับพี่ชาย
เฉิน
ขอบคุณครับพี่ชายนะเจ
พี่ตั้มใครเล้าผมเหรอเมื่อกี้
อุ้ย
มีคนเหรอมีคนเล้าเหรอ
ไม่รู้ก็หลุยบอกพี่
ไม่ไม่อยู่กับ
ก็เลยอยากมารู้ว่าเราจริงเปล่า
พี่เจ พี่เจ พี่เจ
มาถึงก็ไม่มีนะ
ผมไม่ไม่อยู่
แล้วอยู่เฉยๆอยู่ชิว
อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้ก็เหมือนมามาใครเล้าวะ
อยู่ชิวเซ็ตกล่องเหมือนกันไม่ได้เล้าใครหรอก
อุ้ย
ไม่พี่ไม่รู้หรอกหลุยแต่มันเทแหลมพี่เกาเลย
อุ้ยจะไม่เห็นแหลมพี่เกาเลย
ไม่ได้แหลมใครนะแต่อยู่เฉยๆอยู่คนเดียวนี่แหละ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาดิ
สายปูโตครับพี่
อุ้ย
ตีกันที่
อุ้ยกินแหลม
สายปูโตครับ
อุ้ย
พี่ไม่รู้ว่าหลุยแต่ไดมอนเฮดแหลมพี่เกาเลย
เอ้ยโนโนโนมาแหลมเลเวลล่างให้พี่หน่อยดิ
แหลมอยากโดนแหลมแหลมพี่แหลม
อยากโดนแหลมเหมือนกันอยากโดนแหลมเหมือนกัน
อยากโดนแหลมเหมือนกันไอ้เหี้ยอยากเสียความมั่นใจเว้ยเหี้ยอยากเสียความมั่นใจอยากเสียความมั่นใจเหี้ยอยากเสียความมั่นใจเหี้ยแหลมกูหน่อยดิแหลมกูหน่อยดิ
โนโนโนมาแหลมให้พี่หน่อยโนด่วนเลยเลเวลล่างเลย
มึงก็ไปดิมึงก็ไปดิมึงก็ไปดิน้องมึงก็ไปดิอยากแพ้มึงก็ไปดิเหี้ยอยากติดตลอดอยากเสียความมั่นใจสกิลเต็มโหดอยากเสียความมั่นใจสกิลเต็มโหดเลยน้องไปดิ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 อยากแพ้
พี่คอปพี่คอปพี่คอปเรียกเพื่อนเข้าวอลเลยดิ น่าจะมีน้องเลือดแล้วว่ะ พี่คอปอยู่ปะ เรียกเพื่อนเข้าวอลดิมาเวลล่างดิเดี๋ยวกระทืบมันเลยมาเวลล่างดิมาเยอะๆดิมาเวลมาเวลล่างเร็ว มาเวลล่างเร็ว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 ใครมีเพื่อนตรงแรงหรือคุยอะไรเอามาเลย ติเออ เรียกเพื่อนมาเลยเร็วด่วนเลย ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย อยากอยากเล่นก็เราหน่อยไอติมไม่ต้องไปแล้วนะ
รอนะไม่ต้อง
ไม่ต้องไปแล้วนะก็มีตีเนี่ย
เราหรือเปล่าไอ้น้องมึงเอาหรือเปล่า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 น้องมึงเอาหรือเปล่ามึงเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่ามามาดูมามามา แหลมหมอมึงแหลมหมอ
ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยเป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นคุยอะไรเหี้ยเป็นคุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไรเหี้ยเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไร
อยากเสียความมั่นใจเหรอไอ้ขยะ
มาดีมาดีมันเปิดแล้วมาดี
จริง
มึงมาดี มาหมดดี
ยี่ดีมกว่าอยากเสีย
ตั้มควายแล้วมึงไม่เฉดหายเชี่ยตั้มมึงควายมึงขึ้นมาลั่นนี้เชี่ยตั้มมึงขึ้นมาลั่นนี้น้อยควายไม่เฉดจะได้ควายอย่าดูเหรอได้น้องได้กูจะให้เชี่ยตั้มได้กูจะให้สิบเอ็ดหรือเปล่าสิบเอ็ดหรือเปล่าเชี่ยตั้มควายเลยมึงควายมึงให้น้องเชี่ย ไอ้เชี่ยตั้มสังคมรังเกียจไอ้ควายไอ้เชี่ยตั้มมึงอยู่ไหนควายควายมึงไอ้สัตว์
ควายเหี้ยตั้มไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตั้มตัวสังคมรังเกียจไอ้เหี้ยตั้มตัวสังคมรังเกียจไอ้ควายไอ้เหี้ยตั้มตัวสังคมรังเกียจไอ้ควายไม่มีใครเอาไอ้ควาย
เหี้ยมึง
ไม่มีใครเอาไอ้เหี้ยตั้มเนี่ยไอ้ควายไอ้ควายไอ้โน่ไอ้เหี้ยตั้มไปไหนวะไอ้โน่ไอ้ควายไอ้โน่ไอ้โน่ไอ้เหี้ยตั้มไหนควายไอ้เหี้ยตั้มกระโดดน้องไปควายไอ้เหี้ยตั้มกระโน้องมึงไปไอ้เหี้ยตั้มกับ
ไอ้สัตว์มึงเจอมึงเจอมาหัวไอ้สัตว์ไม่มีไอ้เหี้ยเกมมึงแค่หมา
ไอ้ควายอย่าห้าวควายอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว
ไม่เฉยไม่หรอไอ้รวยรวยแล้วครับรวยแล้วครับไอ้ควาย
ไอ้สัตว์ไม่มีใครชอบไอ้ควาย
ไปไหนเขาเหี้ยไม่ใช่เลยไอ้เหี้ยสังคมรังเกียจไอ้ควายไอ้หัวขอไอ้ควายไอ้เหี้ยหัวขอไอ้ควายไอ้เหี้ยสังคมรังเกียจไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แต่ให้ท้ายไอ้เหี้ยเป็นหัวแก๊งไอ้เหี้ย
แม่ง DMH น้ำหนึ่งกูกูจะบอกให้นะที่ยูโน่มึงโดนสังคมประณามไปถึงไหนแล้วไอ้ควายไม่มีใคร
โดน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 สังคมรังเกียจไอ้เหี้ยตั้มเนี่ยเป็นสังคมรังเกียจไอ้เหี้ยครับคนในเบลฟังผมนะครับไอ้เหี้ยคนคนในเบลฟังผมนะคนในเบลฟังตัวผมนะไอ้เหี้ยตั้มมาเลี้ยงตัวมีไอ้ไอ้เหี้ยตั้มมาเลี้ยงตัวคนสังคมรังเกียจไอ้เหี้ย
แต่เป็นได้แค่ตลาดล่าง
ไม่รู้กันเลยว่าไอ้เหี้ยตั้มเลี้ยงตัวสังคมรังเกียจไอ้ควาย
ไอ้ที่โน่สังคมรังเกียจมึงไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยตั้มเลี้ยงผีในแก๊งไอ้ควายไอ้เหี้ยตั้มเลี้ยงผีในแก๊งกระตือบ้าไอ้ควายมึงเอาตอนนี้บ้าไอ้เหี้ยตั้มมึงเอาบ้าไอ้ควายอย่าแผ่วนะมึงไอ้เหี้ยตั้มอย่าแผ่วนะฟังกูไอ้เหี้ยตั้มอย่าแผ่วนะไอ้ควายไอ้เหี้ยตั้มตัวเสียความมั่นใจเลยไอ้เหี้ยตั้มตัวเสียความมั่นใจเลยควาย
กูจะบอกเลยนะไอ้ที่ยูโน่ไอ้เหี้ยไอ้ควายอยากยาวมาเป็นชั้นสูงแต่เป็นได้แค่เด็กวันนักเกตไอ้ควายเหี้ย
เด็กแว้นนักเกตเลยเนี่ย
แต่พี่ผู้ชาย
ทำได้ไอ้เหี้ยตั้มมันชอบคนแบบอูโน่ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยตั้มเด็กเลี้ยงผีไอ้ควาย
จะมาบูลลี่หน้าตาพี่กูไม่ดูสารสารรูปหน้าตาตัวเองเลยควายเหี้ยเด็กวันนักเกต
เจ็บเจ็บหนีอีก
คนในเบลเขาลือกันให้แซ่บโอ้โหไอ้ควายเหี้ยควายโดนกูประนามหรือควายเดี๋ยวเพชรโดนมึงประนามอีกแล้วไอ้ควายมาเสีย
พอมันไม่พอตอนนี้กูประนามต่อด้วยไอ้ควายยูโน่ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ควายตีบ้าไอ้ควายตีบ้าไอ้ควายเหี้ยตั้มอย่าแผ่วนะไอ้น้อง
เอ้ย
เอ้ยมีอีกไหมครับ
ตั้มห้ามน้องบึ้ง
ไอ้เหี้ยตัว
เอาออกไปเถอะไอ้ยูโน่อะ
เลยยูโน่
โอ้โหตัวตัวนี้ไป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 ไหนไปไหนใครเขาเกลียดเอาไอ้เหี้ย
มึงฟังไว้นะเว้ยไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้ตัวเหี้ยที่ออกแก๊งมาให้
ไม่เรา
เชื่อกู
เก็บไว้เก็บไว้ครับพี่เก็บไว้เก็บไว้ต้องเก็บไว้
ตัวกากตัวกาก
เก็บไว้เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าเหี้ยตัวตัวตัวเข้าล็อกเข้าบอกแก๊งกูเลยเหี้ยตัวเนี้ยตัวตัวตัวโดนเหี้ยตัวโดนแก๊งกูไอ้ควายตัวเสียตังค์ตัวหาตังค์เข้าแก๊ง
ตั้มไปไปไปเรียกเกตกลับมาเถอะตั้มเฮ้ยตั้มคุมแล้วตั้มคุมน้องไม่ได้เลยตั้มพาน้องมาโง่มา
สงสารนะเว้ยเหี้ยส่งสงสารมานะ
เอ้ย
ไม่มึงฟังนะเว้ยเหี้ยส่งสงสารตั้มสงสารตั้มจริงไอ้เหี้ย
พี่พี่ตั้ม
ตั้มตัวน่าสงสาร
เอาไอยูโน่เข้าแก๊งนี่พังเลยเอาไอยูโน่เข้าแก๊งพังเลยพี่ตั้มเอ้ย
เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้
ไม่เอาไอ้เหี้ยยูโน่ไอ้สัตว์ไม่เอาแต่ตั้มเอาไอ้เหี้ยโง่
ยูโน่ มาเลยสงสารกลับมา
ไอ้สัตว์
เขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่าพี่เขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่าพี่
โอ้ยน้องโอ้โหเหี้ยมึงดูดิฮัลโหลครับ
รักกันมากเลยรักกันมากรักกันมาก
คนในเรเบลดูหน่อยครับคนในเรเบลดูหน่อยครับเนี่ยดูดูครับ
มึงไม่ถามมึงไม่ถามแต่ละแก๊ง
คนในโลกเออหรอครับคนในเรเบลดูเด็กเหี้ยนี่หน่อยครับดูเด็กเหี้ยนี่หน่อยดิเนี่ยมึงดูมึงดูมันนี่เนี่ยโอ้โหไอ้ควายตัวน่ารังเกียจตัวน่ารังเกียจของสังคมเลยควายโอ้โห
ทั้งวงการเลยเหี้ยก็ดูมึงทำตัวทำสันดานคนในแก๊ง
ไอ้เหี้ยควายโดนบอกให้หลง
พี่กูเกลียด เหี้ยแต่ตัวเองใส่หน้ากากปิดบังหน้าตาที่เหี้ยของมึงเลยควาย
ไอ้เหี้ยตั้มฟังกูนะไอ้เหี้ยตั้มฟังกูนะโดนลุมทั้งวงการแต่ไม่ดูสันดานคนในแก๊ง ดูสันดานไอ้เด็กเชี่ยยูโน่หน่อยนะตั้มฝาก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 ฝึกสันดานน้องๆหน่อยนะโอเคบ้าตั้มโอเคบ้าโอเคบ้าแล้วอย่ามาร้องนะไอ้ควาย
อยากแพ้บ้างกูแพ้บ้างไอ้สัตว์ดับเบิลเฮดไอ้ควายไอ้เหี้ยยังไม่เคยแพ้ใครเลยอยากแพ้บ้างอยากแพ้บ้างอยากแพ้บ้างไอ้ควายไอ้เหี้ย
โน่อยากพูดอะไรหน่อยเปล่าโน่
แล้วก็แล้วก็ไปเรียกไอ้เฮียเราเราฟังมาไปเรียกไอ้เฮียตั้มเราไปเรียกไอ้เด็กเฮียจินในไอ้เด็กใต้ดินมาหาดูนะไอ้ควายไอ้ควายที่เด็กใต้ดินไอ้ควายขี้ตมไม่ได้เด็กขี้ตมไม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยจินไอ้เด็กใต้ดินบายพี่เฉินเหลิง
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ควายเฮียตลาดล่างไอ้ควายเฮียรวมตัวตลาดล่างไอ้ควายขยะรีไซเคิล
แต่เป็นแค่ตลาดล่าง
รีไซเคิลเลยนี่หว่าไอ้ควายเฮียตั้มตัวเก็บขยะมารีไซเคิลไอ้เฮียตั้มแขนดิไอ้เฮียตั้มแขนดิไอ้ควาย
อยากเป็นชนชั้นสูง
โดนกดตลอดเลยตั้มโดนกดตลอดเลยควายเฮียฟอร์มไอ้เฮียฟอร์มมาก่อนสมบูรณ์ไอ้ควายมึงดูคนพวกกูดิไอ้น้อยควายคนขยายควายแก๊งอย่างแผ่วเฮียแก๊งแก๊งเฮียตั้มอย่างแผ่วไอ้ควายลูกน้องไปไหนหมดวะไอ้เฮียตั้มไอ้ควาย
แป๊บเฉินแป๊บนึงไอ้เรื่องเรื่องนี้เกิดจากอะไรวะ
ก็มันมาเล้ายูโน่อยู่ๆมันบอกอยากโดนตีอยากโดนตีอะไรของมัน
จริงก็พี่จริงก็พี่จริง
ไม่เขือตอนแรกไม่ไอ้ไอ้เขือฟังกูด้วย
แล้วเหรอ
อะไรมันแหลมกวาวเลยนะแค่นั้นเองแล้วอยู่ดีแม่งมามามาหามาหาพวกกูเบลล่างเฉยเลยมาถามว่าใครแหลมแหลมแหลมคุยอะไรมาปะล่ะ
จริงนะ
หมอหมอขอศพได้ไหมคะ
เอาเลยครับหมอเอาเอาเลยครับ
เนี่ยกูแค่บอกว่ามันเทแหลมกวาวเลยนะแล้วเป็นคุยอะไรอ่ะน้องเด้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 ง
จริงนะจริงนะแหลมใส่เข็ม
เลิกเลิกก๊อปวิธีการพูดแบบพี่เจตตี้ก่อนเถอะเฮียอย่างแรกเลย
ต้องใจเรียกสภาได้ไหมเฮีย
ไปเรียกเลยไปเรียกเลย
ไปไปไปเรียกไปเรียกไปเรียกตั้มแล้ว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 มึงไม่ตีไรน้อยขยาย
คำพูดมึงคิดเองไม่ได้เลยเฮีย จะให้สอนจะให้สอนสันดานสอนมารยาทไอ้เฮียมึง กูไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าเนี่ย
ให้ไป
ดูแล้วกัน สันดานดีเขาทำแบบนี้กันเหรอกูจะได้รู้ เฮียเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเรียกต้นฉบับมาเลยปะ เรียกต้นฉบับมาเลยไหมไอ้เฮีย
จะจะเอากลับใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับตลอด
ได้ได้ได้
ขยะไอ้เฮีย
ครับพี่
คือผมไม่ได้จะบอกว่าโน่ดีหรือว่าโปรเทคหรืออะไรน้องมันเว้ยแต่ว่า คือแต่ละคนหรืออะไรอะตัวจี๊ดอะ อืม แล้วฝั่งเขาดีไหมล่ะที่ทุกคนเห็นอะก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละมันดีตรงไหนอะ ตรงไหนที่ตรงไหนที่เขาตรงไหนที่น้องผมแตกต่างอะ เรื่องเรามันก็เล้าน้องมันก็เล้าก่อนเองแท้ๆอยู่ๆมีที่ไหนจะพูดขึ้นมาว่าถ้าแต่มันเฮดแหลมเอาเลย เออพูดเจาะจงอย่างเงี้ยดูก็รู้ใครอยากหาเรื่องถูกปะล่ะครับ
หาที่โล่งๆให้หน่อยได้ไหม
มัน มันรู้อยู่แล้วครับว่าใครอยากหาเรื่องใครอ่ะ เก็ตปะล่ะ
ต้องทีละคนนะครับ ขอทีละหมออย่าเพิ่งชุบครับอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบ
ได้ครับได้ได้ได้
ขอทีละคนขอที
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งชุบนะครับตำรวจเขาขอก่อน
เดี๋ยววางตรงนี้นะครับคุณหมอที่ชุบได้
หมอครับ ชุบชุบแก๊งเทียนนะครับไม่เกี่ยวครับ
กะโหลกไอ้เหี้ย
หมอตำรวจเขาเช็คแล้ว เอ่อ ต้องต้องต้องแคปบัตรก่อนครับต้อง ได้ครับ
เราเราชุบหรือเปล่า
ชุบได้เลย
ได้ได้
ครบยังพี่รัน
ครบละ
โอเค
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อันนี้ฉีดยาได้ไหมเนี่ยฉีดยาไหมคะ
ฉีดครับฉีดครับ
ฉีดยาไหม
ฉีดยาไหมคะ
ใส่บินแรกเด้อ ถอดหน้ากากด้วยครับถ้าจะฉีดยา
ใส่บินเท่าไหร่
ในโรงพยาบาลไปกับพี่
ใส่บินสองพันบินเรเบล
มันนี่ดิ มันนี่ดิไอตัวไอตัวนี่ ไปไปด้วยกันไม่ต้องพาวนะ อยากไปหางานแซมก่อนอะขึ้นมาหน่อยดิ
ลั่นก่อนเลยได้ปะไปลั่นเบลล่างก่อนเลยปะ
เออจะใช่ไง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอ้ยโหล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 ในวอลได้ยินปะมึงมาเบลล่างนี้เผื่อมันมีตัวตัวหลุดอะ
ไม่ต้องไปสภา
อย่ายังไม่ต้องไปสะพานนะไปกระทืบแม่งลอกนอก
ปิดกล่องปิดกล่องปิดกล่อง
มามากระทืบก่อนมากระทืบก่อนเอาคืนก่อน
พวกมึงมากันให้หมดอ่ะไม่ต้องกลัวมันหรอกไอ้เหี้ย
พูดแล้วนะมึงต้องรีบไวนะไม่งั้นมันไวกว่านะกูพูดแล้วนะมึงต้องตอนนี้ได้ยินไหมในวอลมึงไม่มีปากกันเหรอ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เออมันก็มึงก็ตอบหน่อยดิเฮียเป็นเฮียอะไรไม่พูดอีกละ อยู่ไหนกันแล้ววะพูดดิ ใกล้ถึงว่าโอเคเบลล่างนะ
มามามา
ครับเบลล่างเบลล่างไม่มีครับพี่
ไม่มีแล้วเหรอ
ชุบขึ้นมาศพมันหาย
ไปดูไปดู
เขาเขา
มาสภากันแล้ว
ไม่เป็นไรดูก่อนได้เราเขาไม่ได้เรียกเรานี่ หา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 มันอยู่แลไหนอะ
มันมันเล้ากูตั้งแต่ธนาคารเล็กแล้วไอ้เหี้ย
คนเดียวครับพี่มันเหลือคนเดียวครับพี่มันเหลือคนเดียวมันเพิ่งลงมาจากข้างบน
ไหนตรงไหนเออเอาดิเอาดิมึงก็ทืบมันดิมึงก็ทืบดิกระทืบดิกระทืบกระทืบเลย ขวามือได้ปะกูเห็นขวามือไกลๆขึ้นรถก่อนนั้น ขวามือขวามือขวามือ
แล้วนะพี่ถึงยังจอด
ขยะนี่นี่ขยะ ขึ้นมาเลยมันขับรถหนีไปละมันขับรถหนีไปละ ได้ยังอ่ะ ตัวเมื่อกี้เหรอใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้ยเหี้ยไม่มีแล้วงั้นอะเอาของก่อนดิงั้นอะ
อันใช่ไหมได้เอามามามา
ทุกคนครับเรื่องคนนั้นชวนคนหรืออะไรอ่ะอย่าเพิ่งพิมพ์ชื่อไปเรื่อยหมดครับ
กูแรปสด
ไม่ต้องพิมพ์ไปอะไรไปเรื่อยหรอกเดี๋ยวผมจัดการเองนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องไปลามหาคนนั้นคนนี้บางทีเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยหรืออะไรหรอกรบกวนรบกวนพิมพ์กันแค่ในแก๊งของเราพอนะครับ
ไม่ต้องรอคนไปเลยจริงนะ
ไอ้เหี้ยมันทำไมขึ้นไม่ได้วะ
จ้ามอยู่หน้าแลนด์พี่อยู่
ถอยอย่าขึ้นดิอย่าขึ้นดิขึ้นไหม
ลงตัวลงมาพี่
โอเคเดี๋ยวไป
ขับดิต้องขับดิไปไปแสดงว่ามันเอาไอ้เชี่ยติ่มนานแล้วไหมแต่แบบไอ้ติ่มเมอร์ใช่ปะ
รออะไรกูกินข้าวอยู่
ไม่มีใครมาคุยสภาเลยอ่ะ
ใช่เขาไม่ได้เรียกเราบอสพี่บอกให้หาคนด้านนอกกระทืบมันแถวนั้นก่อน
หาตัวหลุดอะไปแถว
หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่า
มันเรียกสเต็ปโหดมันเรียกสเต็ปโหดมันเรียกสเต็ป
ไม่ได้เรียกเรา
มันแทงผมก่อนนะครับพี่
ดูแล้ว บอสไปเรียกบอสเรียกไปสภาเหรอ
แลนด์ไม่เป็นไรใช่ปะ
ก็ผมเรียกเมื่อกี้ไปเลเวลล่างโดนกระทืบดิก็เรียกไง
<coughs> โอเคโอเคบอสไม่บอกพี่
เล่นไหมเนี่ย
เล่นดิรอเฮียอะไรอ่ะปล่อยให้แม่งด่า
คือหน้าแลนด์ให้ผมสวดได้จ้ะ
เอาเลยตอนนี้มึงเจอมันกระทืบไปเลย
เจอมากระทืบ
เจอยังอ่ะ
ไม่ใช่อยู่ในเขตสภา
ได้ได้ได้
ที่ฉลาดฉลาด
มาพี่ตั้มผมรับไม่ฟัง
โยทำเฮียอะไรคนเดียวตอนเนี้ยมันจะแรปให้กูไหมเนี่ย
ไม่ผมจะรับร้องเพลงไง
เพื่อ
เครียดอย่าคงอย่าไปเครียดพี่
มึงมึงมึงโฟกัสก่อนเพื่อนตอนนี้กูหัวร้อนจัดเลยแม่งมันด่าบวบมั่วจัดเลยตอนเนี้ยมัน
มันด่ากูเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนเนี้ย
มัน
กูไม่รู้เหี้ยอะไรกูลงไปชุบพี่ติ่มกูยังโดน
อืมไม่แล้วมึงใส่ชุดแก๊งอะไรแล้วมึงจะไม่รู้เฮียอะไรได้ไงมึงมึงอยู่แก๊งเดียวกัน
เล่นระดับเหรอ
เออเข้าวอร์เอ้ยเข้าวอร์เยอะๆก็ทำได้นี่ไอ้เฮียแป๊บเดียวสิบเก้าคนแล้วเนี่ยไอ้เฮียแม่งเอ้ยถือว่าเร็วอยู่เข้าใจได้
เอ้ยใครมันยืนเหม่อลอยอ่ะ
เต็มแล้วไอ้เฮียเหลือใครอีกวะ
ไปรามมา
พี่รามพี่พี่รามพี่ราม
เออมีป่ะมันมีมันเหลืออยู่ป่ะมึงเตรียมไว้เลยกูน่าจะลากได้ถึงเนี่ยไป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 รวมสภาเลยก็ได้มันไม่น่ามันไปหมดแล้วมั้ง